ผมสวัสดีน้องแต้วครับสวัสดีน้องแต้วครับผม อ่ะเมื่อกี้ เปิดไฟบ่ โอ้มัน บ่แล้ว
ถ่ายงามๆเลยเด้อ FC บ่ได้เลย
เอ้า
แล้วก็มาเอาแต่พี่นาเซาดาสิ เอาเลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับแนวทางที่ FC เพิ่นก็ติดต่อแล้วก็ถามแต้วมาเนาะค่ะว่าน้องแต้วได้เลขตัวใดก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็ที่แต้วสิได้ปล่อยตัวเลขไปค่ะก็งวดที่แล้ว ก็เข้าเนาะค่ะก็เข้าเก้าแต้วก็ปล่อยไป972แล้วก็04ก็สิมี FC หลายๆคนเนาะค่ะก็สิมีโชคมีลาภนำแต้วอยู่เนาะก็ดีใจนำแต่ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้า ก็ บ่แน่หรอกค่ะมันมีห้า <laughs> แต้วปล่อยไปมื้อแรกก็อิหยังก็305เนาะแล้วก็25จับปิงปองได้ก็505ก็จับปิงปองได้เนาะก็เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ พอมามื้อนี้ แต้วก็เลยได้มาเยี่ยมชมเรือโบราณเพิ่นเนาะค่ะก็มี FC หลายคนว่าอยากให้น้องแต้วนี่มาเรือโบราณแหน่หาได้มีโชคมีลาภหาได้มาปล่อยอยู่หม้องนี้ แต้วก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังที่ว่าเมื่อวานนี้แต้วก็ฝาก FC ไปเนาะว่าที่ว่าสัมภาษณ์ไปแต้วก็บ่ทันได้มีตัวเลขให้แต้วก็เลยว่าเดี๋ยวให้แต้วฝันก่อนแต้วก็ว่าซี้เนาะ <laughs> พอดีเมื่อคืนก็เป็นคืนวันพระแต้วก็เป็นคืนวันพระก็ฝันดีอยู่ฝันดีอยู่
ฟันมาจากไหนครับ
ก็ฝันว่าแต้วก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะเอาตรงๆคืองวดว่างหั้นล่ะ แต้วว่าแต้วมัก04มีลอตเตอรี่เท่าใดแต้วก็เหมาให้เบิดงวดว่างหั้นประมาณ300-400ใบแต้วซื้อ04ตัวเดียว บัดทีนี้งวดนี้ เอาค่ะงวดนี้เอาแบบแค้นๆเรานี่ล่ะ <laughs> แต้วก็มักเลขหลักศูนย์คือเก่าแต้วก็ยังยืนยันเลขหลักศูนย์คือเก่า ถามว่าแต้วมักตัวใด เล่นได้ก็คือว่าเลข0 03 02 05นี่คือเลขของแต้ว
มีที่มาที่ไปบ่ครับน้องแต้วสำหรับแนวทางที่ปล่อยออกมามื้อนี้ครับ
เลขที่มาที่ไปเมื่อคืนนี้ก็คือว่าแต้ว ก็เอาเป็นทะเบียนรถเจ้าของเลยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แต้วเดินทางไปทำบุญแต้วเดินทางไปทำบุญไป
ครับ ครับ
แต้วเดินทางไปทำบุญแล้วรถแต้วน่ะขี่มา
ครับผมเอาเลยครับน้อง
แต้
ต่อเลยต่อเลย
แต้วครับ
วขี่มาอยู่ดีๆเนาะค่ะรถดับเอง รถบ่เคยเป็นอิหยังรถดับเองหลังจากมาเฮ็ดบุญแล้วรถก็ดับเอง รถดับเองแล้วก็พอดีแต้วก็มา ฝันยามคืน ฝันว่า คนที่ว่าเพิ่นเสียไปน่ะที่ว่าเป็นผู้เฒ่าที่มาบอกแต้วงวดว่างหั้นแม่นบ่ที่ว่า04เพิ่นก็มาว่ามึงก็ซื้อเอาโลดเอาทะเบียนรถมึงนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ต้องเอาอื่นไกลเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะทะเบียนรถแต้วก็คือ8803ก็ตัดเลขเอาก็คือเลข03ที่แต้วบอกไปเนาะว่าแต้วมักเลข02 03แล้วก็0 05เลขแต้วมีแค่ส่ำนี้แล้วก็สามตัวที่ทุกคนว่าเลข305ยังคือเก่าบ่น้องแต้วก็ยังคงเดิมเลขสามตัวนั่นล่ะค่ะก็มี
ครับแล้วที่จับปิงปองมื้อนั้นนะครับน้องแต้วในตัวเลขที่จับปิงปองนะครับเพิ่นมาสะกิดมาหยังอีกบ่ครับสำหรับมื้อนั้นนะครับตัวเลขที่จับหลังจากที่น้องไปมื้อ
จากการที่ว่าแต้วจับปิงปองเนาะ
ครับ
ที่ว่าแต้วปล่อยตัวเลขไปให้ FC นั่นก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราแต่ถามว่าแต้วฝันดีบ่แต้วก็ฝันดีเดะแต่คันลางคนก็เป็นคันแม่นว่าคันเอาเป็นความฝันอีหลีฝันว่าแต้วได้จับแต่ปลา <laughs> จับแต่ปลา
ในความฝันน่ะ
แม่น3-4คืนติดเลยฝันว่าได้ปลาได้เก็บเอาเก็บ
เป็นปลาหยังครับแต่ว่าปลาค่อเพิ่นว่าสิได้โชคใหญ่เด้โบราณเพิ่นว่าไว้
ส่วนมากก็เป็นปลาข่อปลาดุกเราหมู่นี้ล่ะ
เอ้าโชคใหญ่ตัวนี้สิได้ค้อนได้ทอง
แม่นบ่คันแต้วฝันจั่งซี้แต้วมั่นใจเดะ
ครับ
ถ้าแต้วฝันว่าเอ้าคันฝันว่าได้จับปลาจับอันนี้ส่วนมากเลขมันจะเข้าแต่คันบางคนก็สิคิดว่าเอ้าน้องแต้วปลาบ่แม่นแปดบ่ว่าซั้นคันเว้าไปหลายก็สิหลายโต <laughs> คันเว้าไปหลายก็สิหลายโตไปซื่อซื่อ
ครับเอาสรุปเลยครับน้องแต้วนะครับใน1 กรกฎาคมนะครับน้องแต้วปล่อยแนวทางเป็นตัวใดครับเพื่อพี่น้องที่เพิ่นฟังบ่ทันชัดครับ
ก็ กดสรุปเลยค่ะ ฟังบ่ทันชัดเนาะก็คือว่างวดว่างหั้นแต้วก็ปล่อยเลขไปก็แค่3-4คู่แต่งวดนี้แต้วก็ขอภาวนาล่ะว่าให้เลขแต้วกับเลขปู่อุดมเข้าเนาะค่ะสิได้มาสถานที่แห่งนี้แล้วก็สิให้เฮียสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่นี่เป็นพยานเนาะค่ะคันเลขแต้วเข้าสามตัวฟังให้ดีเด้อค่ะ FC
ครับ
คันเลขแต้วเข้าสามตัวหรือว่าปู่อุดมเข้าสามตัวแต้วจะนำกลองยาวขนาดใหญ่มาถวายแล้วก็เอานางรำมาถวายเพิ่นอยู่จุดนี้
ครับ
แล้วก็ให้เรือโบราณเพิ่นนี่เป็นพยานให้ขอให้เข้าสามตัวที่ปู่อุดมปล่อยหรือว่าเลขที่แต้วปล่อยไปถ้าเพิ่นบ่อยากเบิ่งก็บ่เป็นหยัง
ครับให้โชคให้หมานอยู่
แม่นก็มีส่ำนั้นล่ะ
เอาตัวไหนครับยืนยันอีกทีหนึงนะครับผม
ยืนยันก็คือเลข305
305
305
อ่ะยืนยัน
305 แล้วก็2003
แค่นี้บ่ครับ
กับ03
สามหางสามตัวนี่มีอยู่แค่หางเดียว
สามตัวนี้เนาะสามตัวนี้คันเพราะว่ามื้อนั้นแต้วปล่อยว่าเอาของยายเนาะที่เพิ่นมาเข้าฝันคือเก่าเนาะ305
ครับ
แต้วบอกแม่นบ่แล้วบัดทีนี้คันว่าแต้วมักคันทุกคนว่าเอาความในใจของเลขน้องแต้วเบิ่งน้องแต้วมักเลขตัวใดคันเอาความในใจแต้วก็สิปล่อยเป็นสามตัวสองหางพอ
ครับ
จะตัดเลนเอา ก็สิมี 305 แล้วก็สิมี 965 ค่ะ
5 กับ 965
965 แม่นค่ะ
อันนี้พี่น้องไปตัดเอาเนาะ
แม่นค่ะ ตัดเอาเอง คันว่าเลขหลายโตก็ตัด บ่ตัดก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับแบบที่เฮาเอาเนาะ แต่เลขมักในใจของแต้วเด้ แต่เลขดวงวิญญาณที่เพิ่นมาเข้าฝันตอนนั้นก็คือ 305 แต่แต้ว เลขแต้วมักในส่วนตัวของแต้วเอง เอากุมารน้อยของเจ้าของนี่ล่ะไป ก็มัก 965 นั่นล่ะ แม่นค่ะ
เห็นเนาะ พ่อมีถามบ่ครับ
จ้ะ มีหยังสิ
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
เน้นๆ ให้พี่น้องได้
เน้นๆ
ได้นะครับผม ให้พี่น้องได้
เอางวดว่างหัน
ครับ ครับ
เอาเน้นๆ เลยนะ
คืองวดเมื่อก่อนให้ 04 นะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 04 ตัวเดียวนั่นแหละแม่นบ่ งวดนี้เอาขอจังๆ นะครับ เอาให้พี่น้องมันได้ตัดสินใจง่ายๆ
ได้ยินหลาย
ฮะ เพิ่นได้ยินหลายนะ เพิ่นจะได้หลาย
ได้ยินหลาย
เอาซีดเลย
เอา
เอาซีดต้นๆ เลยเนาะ
จริงๆ ต้น
สามตัวข้างบน
มื้ออื่นประกาศผลครับ
ประกาศผลรางวัลแล้วครับ มื้ออื่น
เข้าสอบแล้วมื้ออื่นนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นไปกอง
โอ้ พี่น้องจะบ่ได้ถ่าย
ใครมักเอาแบบเน้นๆ แต้วมักเนาะ งวดนี้เอาเป็นสองหางซะ เพราะว่าก็คือว่าหันเนาะ แต้วก็มักอีก คือมัก แต่บัดนี้งวดนี้แต้วขอเป็น 03
03
03
03
วงกลมให้แหน่เด้อ 03
วงกลมให้หน่อย เอาครับ คุณเพิ่นเขียนให้
คือสิเอาเป็นเน้นทะเบียนรถเจ้าของซะ
ครับ
เอาทะเบียนรถเจ้าของก็คือ 8803 เนาะ อย่าว่าเว้าไปหลายก็ไปหลายเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ไปหลายดอกเนาะ ก็แล้วแต่ เพราะว่าเลข 03 แต้วก็มีให้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่แต้วไปทำบุญมา แล้วพอดีก็รถก็มีปัญหา อยู่บ่อยู่รถก็ดับเอง แล้วพอตกยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝัน แต้วก็มาฝันว่ามีผู้เฒ่าเพิ่นก็มาบอกว่า
ครับ
บ่ต้องซื้ออื่นไกลดอก ซื้อทะเบียนรถมึงน่ะ ว่าส่ำนี้
อ่ะ
เบิด จ้ะ เบิดเลยเนาะ เดี๋ยวเอา
แค่นี้บ่ครับของน้องแต้วแนวทางเนาะ
แม่น
นะครับ ก็เป็นฝากให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ สำหรับแนวทางความฝันของน้องแต้วนะครับ
ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ FC เด้อ ก็คือ
ครับผม 965 เนาะ 965 305 สองตัวก็ 02 03 05 นะครับ แค่นี้เด้อ สำหรับแนวทางน้องแต้วนะครับผม เอาให้น้องแต้วเพิ่นโชว์ให้นิดนึงครับ โอเคไหมครับ
น้องแต้ว
ถูกต้องไหมครับ
ดูก่อนถูกไหม
เพิ่มเติม
นี่บ่
ฮะ
เพิ่มเติมนี่บ่
ถืกปะครับ
เดี๋ยว FC อัน 25 นี่ก็คือว่าเลขปล่อยแต่มื้อแรกๆ เด้อค่ะ แต้วปล่อยแต่มื้อแรกๆ เลย
ปล่อย 03
แต้วปล่อยแต่มื้อวันที่
25
17 เนาะค่ะ แต้วปล่อยไปก็คือ 305 แล้วก็ 25 เนาะค่ะ แต้วปล่อยไป
ไม่มีเพิ่มเติมเนาะ
อันนี้ก็คือข้อมูลนี่ก็คือเพิ่มเติมเด้อค่ะ 2003 ก็คือเพิ่มเติม
หันใส่กล้องนะครับ หันใส่กล้องเลย
ก่อนครับ
จังไดล่ะ
โอเค นั่นแหละ
โอเค
ถ่ายงามๆไปเลย FC
แคปแคปนะครับ แคปเลยแคปเลย
นี่เด้อพี่น้องตัวเลขนะครับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ น้องแต้วโค้งสุดท้าย ปล่อยเต็มพิกัดตัวหนัก
แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยเด้อครับ
พี่น้อง แคปได้แคป
เบอร์โทรก็มีแล้วใช่ไหมคะเบอร์โทร
เบอร์โทร
เบอร์โทร
น้องแต้ว
อันนี้ก็คือเบอร์โทรน้องแต้วนะครับ เบอร์โทรเด้อนะครับ
แคปเลยนะครับผมแคป
แต่เสียดายนะ FC งวดเมื่อกี้น่ะ 04 น่ะถ้าออก 04 ล่างเกือบประมาณ 300 ใบนะลอตเตอรี่น่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแต้ว
ขอบคุณน้องแต้วมากๆนะครับ
ไปแล้วนะครับ 305 2003 นะครับ
โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ
นะครับแล้วก็25เด้อพี่น้องนะครับ
ทุกคนทุกคนนะครับ
พี่น้องแคปไว้โชคดีโชคดีทุกท่านอันนี้คือ
สวัสดีครับ